สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าหมูสดตลาดไทนะครับ ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับ มาชมกันเลยนะครับผม ร้านหมูดีศรีตลาดไทครับผม ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เข้าสู่ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับ วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดค้าหมูนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ แล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผม ร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับ บริหารงานโดยเฮียตู้เจ๊หมวยนะครับ ตลาดไทครับผมนะครับ มาชมกันเลยครับผมนะครับ นี่เป็นมันสันครับผมหกสิบห้าบาทโครงกลางแปดสิบแปดบาทครับผมนะครับปอดสิบห้าบาท ไส้ขมสดสามสิบบาทครับผมนะครับ กระดูกเล้งยี่สิบห้าบาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ กระเพาะหมูหกสิบห้าบาท ม้ามสามสิบเจ็ดบาท ไส้อ่อนหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับผม โครงอ่อนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทครับผมสันในหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาชมพามาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ หัวหมูสวยๆครับผมนะครับ วันนี้หัวหมูราคาเท่าไหร่น้องสาว หัวหมูราคาเท่าไหร่ลูกสาว หัวหมูเท่าไหร่ฮะ
ต่อเลยยี่สิบ
เท่าไหร่ หัวหมูเท่าไหร่ลูกชาย อ๋อสองร้อยสี่สิบบาทโอเคครับผมครับ หัวหมูราคาสองร้อยสี่สิบบาทครับผมนะครับ หัวใหญ่นะครับเต็มหัวนะครับแก้มเต็มครับผมนะครับ นี่ครับ หัวหมูนะครับสองร้อยสี่สิบบาทจ้านะครับผมนะครับ นี่เป็นสันนอกสันในนะครับผมนะครับ นี่สันในหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โครงอ่อนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับโครงกลางแปดสิบแปดบาทนะครับ มันสันหกสิบห้าบาท ปอดสิบห้าบาทไส้ขมสามสิบบาท กระดูกเล้งนะครับยี่สิบห้าบาทครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับผม กระเพาะหกสิบห้าบาทครับผมนะครับกระเพาะหมูนะครับหัวใจหมู ม้ามสามสิบเจ็ดบาทเสียงจี้นะครับห้าสิบเจ็ดบาท ไส้อ่อนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับผมนะครับตับสดๆนะครับ แปดสิบแปดบาทจ้านะครับผมถูกกว่านี้มีไหมครับนี่คอย่างหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับผม คอย่างสวยๆครับผมนะครับ สันนอกสันในโครงแก่โครงกลางโครงอ่อนครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้าหมูสดที่ใหญ่และเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับ เป็นเครื่องในต้มแล้วลวกแล้วกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ ไส้ตัน เล็กครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไส้ตันใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับผมไส้ตันสดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท นี่ครับ สันคอร้อยยี่สิบแปดบาทจ้านะครับผมสันในร้อยยี่สิบบาท คอหลังสันร้อยสามสิบสี่บาทนะครับมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ โครงแก่โครงอ่อนนะครับผมสันนอกสันในนะครับคอย่างครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าหมูสดนะครับที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุด แล้ววงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับ โครงแก้วครับผมนะครับโครงแก้วร้อยสี่สิบห้าบาทโครงแก้วร้อยยี่สิบบาท โครงกลางแปดสิบแปดบาทโครงอ่อนร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม คอย่างร้อยหกสิบห้าบาทสันในร้อยยี่สิบบาท นะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับถูกมากครับผมครับ บรรยากาศดูคนครับคนลุมนะครับดูครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้าหมูสดร้าน หมูดีศรีตลาดไทนะครับที่ใหญ่ และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับผม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างดูบรรยากาศคนลุมครับผมน้องๆทีมงานร้านหมูดีศรีตลาดไทน่ารักทุกคนนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านหมูดีศรีตลาดไทครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับ ทีมงานน้องๆนะครับทีมงานร้านหมูดีศรีตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมนะครับน่ารักทุกคนครับผมทีมงาน น้องๆครับผมนะครับดูคนลุมครับผม ขายดีมากครับผมนะครับนี่ครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ครับดูครับ ดูคนครับคนลุมนะฮะ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนะครับ ต้องที่นี่เลยครับร้านหมูดีศรีตลาดไทครับผมนะครับ สวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ บรรยากาศเหมือนกับร้านขายทองเลยครับผมนะครับอันนี้ร้านขายหมูนะครับผม ร้านหมูดีศรีตลาดไทครับดูครับดูความยิ่งใหญ่นะฮะ สุดนู่นเลยครับผมครับ ร้านหมูดีศรีตลาดไทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานนะครับ สุกรซีกชิ้นส่วนสุกรนะครับผม สินค้ากลุ่มแปรรูปสุกรรับผลิตนะครับ โอ อี เอ็ม นะครับ โอ ดี เอ็ม นะครับในแบรนด์ของลูกค้าครับผมนะครับ หมูดีศรีตลาดไทนะครับเฮียตู้เจ๊หมวยครับผมนะครับนี่ครับ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ สินค้าราคาโรงงานสุกรซีกชิ้นส่วนสุกรทุกชนิดครับผม สินค้ากลุ่มแปรรูปสุกรรับผลิตนะครับ โอ อี เอ็ม นะครับ โอ ดี เอ็ม นะครับในแบรนด์ของลูกค้าเองครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานจะติดต่อนะครับ กับร้านหมูดีสีตลาดไทยก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ร้านหมูดีสีตลาดไทยครับผมนะครับนี่ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผมนะครับร้านหมูดีสีตลาดไทยเฮียตู้เจ๊หมวยครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ add ไลน์ก็ได้ครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับผมนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างครบจบในที่เดียวครับผมนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็งหมูปรุงรสหมูสามชั้นนะครับ หมูชาบูนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ หมูบดอนามัยครับผม สันคอชาบูครับผมนี่ครับสันคอชาบู ร้านหมูดีสีตลาดไทยครับผมนี่ครับนี่ครับ น้ำจิ้มก็มีนะครับนี่น้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมครับ มีครบนะครับ มีครบวงจรนะครับมีครบจบในที่เดียวครับผมนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับผมนะครับ อันนี้ร้านขายหมูนะครับผมครับ นึกว่าร้านขายทองนะครับ ดูความยิ่งใหญ่อลังการนะครับความสวยสดงดงามของร้านหมูดีสีตลาดไทยครับผมครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านหมูดีสีตลาดไทยครับผมนะครับ นี่ครับ หมูเด้งครับผมรสดั้งเดิมครับผมหมูเด้งนะครับ ดูครับ ดูโคมไฟครับผม เฉพาะโคมไฟก็เป็นแสนแล้วครับผม หิ้งพระสวยสดงดงามครับหิ้งพระร้านหมูดีสีตลาดไทย เฮียตู้เจ๊หมวยครับผมนะครับ ครบวงจรนะครับมีครบจบในที่เดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปรับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ ร้านหมูดีสีตลาดไทยครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับร้านหมูดีสีตลาดไทยนะครับ เฮียตู้เจ๊หมวยครับผมนะครับนี่ครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะ พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าหมูสดนะครับที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด ร้านหมูดีศรีตลาดไทครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ